สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมช่องดอมทีวี วันนี้ผมจะมาลงแรงค์นะครับ วันนี้ก็แค่มาถ่ายคลิปเล่นๆเท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอก ผมแค่มาถ่ายคลิปเล่นๆเฉยๆ ไม่มีคลิปจะลงไง เราลงโพชินกแล้วกัน เอา ลงบ้านไหนดีวะ เฮ้ย ข้างหน้านี่มีคนว่ะ นั่นไง เอาบ้าน ฟาร์มดีกว่านะ บ้านฟาร์ม อันเจอปืน AK แล้วนะครับ ปืนอะไรอีกแมกกาซีน เฮ้ยมันเจอคนว่ะมันเจอคนเลยนะท่านผู้ชม AK อีกกระบอกยังไงเจอคนแล้วยิงมัน ตายสิเร็วๆตายเร็วๆตาย ตายหนึ่งศพ ดูเหมือนผมจะเจออีกคนแล้วนะครับ นั่นไงในบ้านไม้นั่นน่ะใครเห็นบ้างครับ ครับเหมือนจะมาตรงเสานี้แล้วเหมือน มันจะไม่เห็นเรานะนั่นไงยิงเลยครับยิงเลยยิงเลยยิงเลย ตายไปมึงอะ ดูวงแป๊บเรายังอยู่ในวงอยู่นะครับ ลองลงไป หาของก่อนนะครับเผื่อมีของดีอะไรตรงนี้ก็มีที่อัพเกาะยังไม่มีเกาะนะครับ หวังว่าตาล่าสังหารผมจะมี เกาะนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย หมวกยา คาตานะไปละ นี่ก็บ้านไม้ นะครับเดี๋ยวผมไป ขอตัวเปลี่ยนเป็น MP ก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บตาล่าที่อยู่ข้างบน เอา AK ดีกว่าสกาลืมใส่สกินนะครับ ยาเก็บไม่ได้กระเป๋าไม่พอ เก็บไม่ได้เก็บได้แค่สโคป2เท่านั้น ไปกันต่อ นี่ทางขึ้นมาอยู่ทางนี้ เก็บตาล่ากันเลยดีกว่า นี่ต้องหมอบเอาไว้นะครับ มีเกาะมีเกาะเดี๋ยวเราเอาไปอัพนะครับ มีเกาะ มี กระสุนมียา ครบถ้วน แวะมาเก็บกระสุนในอาเอ้าทำไมไม่เก็บวะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างๆพีคนะครับ ไม่ใช่ว่าไปจุดศูนย์กลางของพีคเลยครับ แค่ไปตรงดอยนี่เฉยๆ ขึ้นไปเผื่อมีคนมาจากโรงงานมาจากโพชินก อะไรประมาณนี้นะครับ ยังมีคนไหมน่าจะมีมั้ง ยังไม่เจอคนนะครับตอนนี้ ก็วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็หาบ้านที่อยู่เนี่ย เอาบ้านหลังนี้ก็ได้ครับ ที่ดักยิงนะครับ เอาเป็นบ้านโรงพยาบาลเลยนะครับ ผมชอบเรียกว่าโรงพยาบาลนะมันผิดแล้วครับ ยังไม่มีใครด่ากูก็ด่าเขาเลย ขึ้นไปชั้นบน แล้วก็ดักซุ่ม ยิง เป็นเคล็ดลับของอาจารย์ชุมิงชุมังอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจารย์ชุมิงชุมังอะครับ มีใครบ้าง ไม่น่าจะมีคนมั้ง ฟาร์มของก่อนนะครับ เอ้ยเลยขาจับทอง แบบเราก็ลอยเฮ้ยตรงนั้นมีคนนี่หว่า มันมีคนนี่หว่า โอ้เจ็บ เจ็บนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก ไหนวะ มันอยู่ไหน ไม่เห็นว่ะ มันไม่เห็น ไม่เห็น ไปไหนก็ไม่รู้อะครับ โอ้ มันรอดไปได้ว่ะ ไม่ตายเฉย แม่ง AK ไม่ตรงชิบหายเลย เพราะผมเอา skin อัตรายิงมานะ ไม่ได้เอา skin ไม่ได้เอา skin แม่นยำมา เพราะว่าไม่มี ไม่ใช่อะไรแล้วไม่มี มีแต่ skin นี้ skin เดียว ทั้งชีวิตนะครับ ที่ผมไม่เปลี่ยนเป็นสกานั่นก็คือลืมใส่ skin ลงไปดูหน่อยซิว่า มัน โดนคนอื่นยิงหรือยัง น่าจะโดนคนอื่นยิงมั้ง เหมือนมีสองตัวเลย เราก็ลงไป ดูหน่อยนี่หลัง airdrop นี่น่าจะมีมั้งเนี่ย นั่นไง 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 กูว่าแล้วคำทำนายกูแม่งถูกต้อง เฮ้ย มันมีสองตัว มันมีสองตัวว่ะ มันมีสองตัวว่ะ อีกตัวมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เออ ระวังหลังด้วยนะครับ หลังมันชอบหลอย นี่กับระเบิดดีนะที่ไม่เหยียบ ยิง ตาย แตก แตกไม่ใช่ตาย ตายไม่ใช่แตก ขึ้นพีคเลยดีไหม ขึ้นเลยดีกว่า พีคนี่เหมือนจะเจอคนมั่ง ลางสังหรณ์ไม่ดีนะ น่าจะมี แน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ พันล้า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 นเปอร์เซ็นต์ ใจนะ น่าใช่ ใช่ ใช่ มี เห็นอยู่ ข้างรั้วนั่นน่ะ ใครเห็นบ้างครับ นั่นไง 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 มันบวกกันอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะแอบไปหลอยมันนะครับ เออ ไหนวะ นั่นไง นั่นไง หลังไอ้วอนั่น หลังไอ้วอนั่น ไอ้ไม่ติดหัววะ ไอ้สัตว์ ลากไกลแล้วแท้ๆ ว่ากูลากไม่เป็นวะ อุ๊ย มันโยนระเบิดมา เฮ้ย เชี่ย เกือบ ยังไง มึงอะ ตั้งไอวอลแป๊บ อยู่ตรงนี้ไว้แล้วจะได้เห็นทุกทิศเลย โอ้โห ข้างหลังกูก็มี ข้างหน้าก็มี มันจะโดนลุมแล้วนะ นี่ มันมาฝั่งนู้น เราก็มาพันยาฝั่งนี้ เออ มันมายัง มาแล้ว ยิงไม่โดน มันเร็วเกิน เชี่ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เชี่ยเอ้ย นี่เอาไปกิน เอาไปแดก เอาไปรับประชิม เอ้ย เชี่ยเอ้ย What the fuck เชี่ย ไอเดว่ามูชินเดยู นานี้